กันนีเอฟซีมืเพึ่งสาวลาวพากันมาตักน้ำที่บอ่อน้ำแล้วก็พากันเซลฟี่เซลฟี่

นางเปลี่ยนแค่ที่บ้านแล้วเขาเปลี่ยนไม่ใช่อะไรขอานนั่นเถอะเฮ้ยไม่เป็นไรสุการโอ้โหแล้วก็นี่เป็น เลงโพกเธอเซลฟี่้งามพรีคุณดีปีหน้าเันเผยเดสิ่ะลาโสดนะสุพรรณเนาะ มันไปเอาพวกนสิตัวายในส<อ>ามสีตต่คนสิทุนอย่าฟ้าเอาแลยลินโตแน,เน่เลือกก้อน,ลนเลือกจะกสองสปียังเอาบอก้าเอา,เอา

เหรออืมเป็นหัดงานเดินไปแล้วกันเลยงานคงจะง่ายคือมีหลักแล้วเลยอืม

โฟต้แองเต็กสิเพ่น không mày đi đi chơi ai ở ơi มีนะเดี๋ยวจ้าถ่ายยอิได้ถายดูซาลาพากันทำอะไรอีกซีมาสูบน้ำแล้วก็เซลฟี่ ตัวผู้นึ่งอันเด้ยคือบุหินนางหมูมีนางนึ่งนะเราบอกมากป้านะคือบุหินบอลเอื้อไปถ่ายแต่เจ้าตนแต่เจ้านั่งอยุบบอลชักเครื่องนะชื่อนะเลยมันอยู่บ้านนายนี่บอกคือบุหิน

เพื่พนพูไอ้อ้นี่นะไอยก็มู่นี่ซื้อเชือกับสไตล์เดียวเลยสิเพนม้ันเิน้าใเดี๋ยวไปเฉยเดี๋ยวสาวงามสาวขีไอายประจาม,มู่บ้าน KFC คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆจะมาดูสาวๆเขาพากันมาสูบน้ำแล้วก็เซลฟี่พูดคุยกันภาษาสาวๆขึ้นใหม่ฟังลาวค่ะสาวลาวชนบุร้ะสาวไปรุ่นขึ้นใหม่บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป